ไปชมกันนะครับ มีของหลากหลายเลยโอ้เยอะแยะ นี่ บัว อันนี้เป็น อาหารทะเลนะครับ คนเยอะมากนะครับนู่นภาพบรรยากาศ ตลาดเทศบาลกบินทร์บุรีนะครับอันนี้ผมใส่แมสนะครับ มีพริกโอ้นี่ เรื่องของ เยอะแยะนะครับ สองฝากฝั่งนะครับ คนเยอะมาก ข้าวโพด หลายเลย เยอะแยะ ติดกิน ทุสด ไปเลย โอ้นี่ ปลาไหลด้วย เย็น หน่อไม้ โอ้
อย่าทำรุนแรง
นี่มีเห็ดด้วย ครับ เรา มีหอย มีแมง เอาหนังวัวดีกว่า
พี่แดงเพื่อนเอาหนัง
ไปแกงใส่ขี้เหล็ก
จ้ะ ตามละ10 บาทจ้า
นี่เราได้หนังวัวไปแล้วครับนี่ มีบัวด้วยโอ้ <coughs> ภาพบรรยากาศนะครับยาวโอ้เป็นครึ่งกิโลหนึ่งนะครับ เดินอย่างเดียว ครับ โอ้นี่หมูป่าด้วย อ๋อ1 60แล้วแต่นะครับ มีกบด้วย ปลาสลิด โอ้ นี่ลำไย อินทผลัม บาท เป็นตลาดเทศบาลกบินทร์บุรีนะครับนี่รถวนได้ ลำไยโล40ครับนี่ แก้วมังกรโลละ35
ลืมเด้อวันศุกร์วันเสาร์นี่ ศาสตร์ส้นกันเด้อศาสตร์ส้นกัน
บาท
ศาสตร์กินกับศาสตร์เหล้า
พาชมบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆ
เอาเก็บตังค์แน่เมื่อไม่น่ะเร็วๆแน่เฮ็ดได้หยังน่ะ น่าจะกินหมากอยู่หั่นล่ะ โอ้ย
คนเยอะนะครับคนเยอะ คนเยอะรถติด
ยำตะหมากอยู่หั่นน่ะเมาตะหมากเว้ย
มีอะไรมั่ง
ยาเสพติด
โอ้ปลาไหลเยอะ
กินตลาด
ผัก ปลา โอ้เป็นกอเลยตอน
ปลาย่างปู
เออ
ปลาย่าง
ปู
ป่า
โอ้ ข้าวโพดต้ม ปลาแห้ง นู่นก็จะเป็นสถานีนะครับ ข้างหลังมาก็เป็นทางขึ้นรถไฟนะครับ สถานีรถไฟกบินทร์บุรี มานี่ก่อนมานี่ก่อน ตะเล็ก มานี่ก่อน เอาเนี่ยเอาตัวเล็กมาด้วยนะครับ หลาน
เอาอะไรดีจ้าเลือกได้เลยจ้า ลอตเตอรี่จ้าเลขสวยเล่นได้อยู่นะจ๊ะ
บรรยากาศโอ้เยอะ
กินเยอะหรือเปล่า ท้องว่าง
มานี่มาเร็ว ไปนี่ นิกเดินนู่นอายเนี่ย เดินนี่ เดี๋ยว
ขายของ
หน่อไม้ สด
แฮมเบอร์เกอร์10 บาท10 บาทเลยค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์โอ้มีหลากหลายเลยเนี่ย
จ้าแซนด์วิชไหมคะ
นี่อะไร หมูวิท มีหอยด้วยนะครับ
จ้า10 บาท10 บาทจ้า
สองฝากฝั่งเดินได้เลยเลือกได้เลยนะครับ นี่โอ้สนใจปลาที่นี่มาเอาปลาหน่อย
ร้อยพี่ ร้อยเดียวครับทุกถุงเลยครับ
ใหญ่100
ปลานิลปลากระพงครับ
เอาไปแล้วยังควรเอาไปแล้ว
ที่คุณเอาไปแล้ว
โอ้ ตาย
ปลานิล2 ตัวเลยเดี๋ยวนี้
หลากหลายนะครับ
จัดลง จะไม่แย่งถุงกันทำไม
วันนี้หมดยัง ได้แล้ว
นี่ไง
ขายเลยนะ
จ้าโอเค
ตังด้วยนะ
โอ้ไก่บ้าน ไก่บ้าน ก็มีโอ้ เป็น นี่ข้าวโอ้เยอะแยะครับเอามาซื้อผักเอาผัก เอาไป เดี๋ยวมาดูนี่ ข้าวเม่าก็มีด้วยเนี่ย
จ้านี่มันนึ่ง
มันโอ้มันอะไรนี่
มันเจียนไข่มันถลอกสุกแล้วกินได้เลย
ต้มมาแล้วเนาะ
ทานอร่อยนะ
แคบหมู โอ้ปลาไหลเยอะนะครับปลาไหลเกียน
ปลาไหลนา
ปลาไหลนานะ ปลาไหลนา ครบทุกอันไหมล่ะเฮ้ย เรื่อย ตลาดเทศบาลกบินทร์บุรีนี่ ตำรวจชุมชนพัฒนานะครับ จะเป็นตลาด นู่นก็จะยาวไปนู่นนะครับ นี่อะไรมั่ง มีเป็นอ่อมมันมีอ่อมมีอ่อมโอ้หน่อไม้เยอะเลย
หน่อไม้หน่อโจจ้า
จ้าหน่อโจด เนี่ย10 บาท โอ้โห มีกบ มีกบด้วย นี่ก็จะเดินมาถึงประมาณนี้นะครับเนี่ย หมูปิ้งนี่หมูปิ้ง นี่เราได้แล้วโอ้เยอะเลยนี่ปลา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราเที่ยว โอ้